พารู้จักเต๋าอโนทัย ดาวตลกหน้าตาดีจากคณะลิเกศรรามน้ำเพชร
ถามจริงๆนะเว้ย
ว่าไงจ๊ะ
ใส่บอดี้สูทเนี้ย
ทำไม
ของเองรัดปะวะ
ตอนแรกมันก็รัดอะ แต่ตอนนี้กูเอาแอบออกไว้ข้างๆ
เป็นคนหล่อที่เล่นตลกได้นิดหน่อยจริงๆสำหรับหนุ่มเต๋าอโนทัยอเนกลาภดาวตลกไมโครเวฟบอยนะคะจากคณะศรรามน้ำเพชรผู้ที่มีเหล่าแม่ยกไม่น้อยไปกว่าพระเอกลิเกของคณะเลยค่ะด้วยความที่หน้าตาเนี่ยน่ารักบวกกับหน้าเนี่ยไม่เป็นสองรองใครนะคะรวมถึงยังยิงมุกฮาๆเรียกเสียงหัวเราะเราผู้ชมได้เป็นอย่างดีไม่แปลกใจที่ทำไมถึงมีแม่ยกรักเป็นจำนวนมากขนาดนี้นะคะนอกจากตกแม่ยกเข้ามาไม่พอยังตกสาวๆจากด้อมติ่งเกาหลีทำเอาหลงด้อมกันไปเลยทีเดียวจนเจ้าตัวถึงกับภาคภูมิใจคุยในรายการสามแซ่บทำให้คำพูดของหนุ่มเต๋ากลายเป็นไวรัลไปทั่วโซเชียลเลยล่ะค่ะ
ผมดีใจที่ ผม ตกด้อมเกาหลีมันเป็นของผมได้ครับ
แต่เห็นหน้าตาดีแบบนี้แต่ฝีมือไม่ธรรมดานะจ๊ะนะจ๊ะเจ้าตัวยังมีฝีไม้ลายมือการร่ายรำที่ไม่เป็นรองใครเพราะเจ้าตัวจบจากนาฏศิลป์มาโดยตรงโดยหนุ่มเต๋าเลือกเรียนศิลปะชั้นสูงของไทยอย่างโขนทำให้การร่ายรำของเขาทั้งสง่างามและอ่อนช้อยอย่างที่เห็นนี่เลยค่ะ
หรือดาวตลกน้องเต๋า จ้า โอ้ย ไอ้หนูยิ้มยิ้มไว้ เผื่อใครถูกใจจะได้รางวัลด้วย
อโนมารับรางวัลด้วยอโน
โนรับรางวัล
ครับไอโล
ด้วยหนู
เดชะ
ออกไป
ขอเดชะ
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้น
กระหม่อมฉัน
กูไม่ชอบ
อ้ายหวัน
ไม่อยากเห็นหน้า
เจ้าเมืองด่าน
มันเจ็บจี๊ด
มากราบฝ่าพระบาท
มีอะไร
ด้วยความเคารพ
ไม่ต้องมาพูดมา
ประชาชนเมืองด่านนั้นต้องการจะมาชมพระพักตร์ของพระองค์
ใครก็จะมาทำกู
เขาลือกันบอกว่า
ทำไม
ท่านน่ะมีหน้าตาสะสวยเหมือนผู้หญิง ผมฉันก็บอกว่าเฮ้ยจริง ไปดูไหมเราจะพาไปผมฉันก็เลยพาเขามาพระเจ้าค่ะ
อะไรสิ
อะไรนะ
อะไรนะ
เขาบอกว่าจะมาชมหน้าของพระองค์ว่าสวยเหมือนผู้หญิงนะจริงหรือเปล่า
หน้าฉันน่ะเหรอ
ใช่
มันผู้หญิง
ใช่
ไอ้บ้า บ้า อะไรแล้ว ผู้ชายมันจะมาเหมือนผู้หญิงได้ยังไงแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวของฉันจะเรียกเสด็จพ่อหรือเสด็จแม่ดีเนี่ย
เรียกทั้งพ่อทั้งแม่เลยคำเดียว
เรียกไง
แพ่
นี่มันเข้าใจคนเฒ่าคนแก่เนาะเขาก็คงหูตาไม่ค่อยจะดีเขาก็ดีเขาปล่อยเขาไปเถอะนี่ไปเชิญตัวเข้ามาแล้วกินข้าวกินปลามาหรือยังเรา
เรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะ
เอาเหรอเอาไปเชิญตัวเข้ามา